สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive เหมือนเดิมนะครับ กับด่าน challenge ของอีเวนต์ใหม่ แก๊งสมองกลชมภูเขารับฤดูใบไม้ผลินั่นเอง ก็เป็นอีเวนต์ใหม่ของชมรมวริทัศน์ในธีม camping นั่นเองนะครับ โดยด่าน challenge ของอีเวนต์นี้เนี่ยก็มี 3 ด่านด้วยกัน แล้วก็จะมีด่านพิเศษเมื่อเคลียร์ครบ 3 ด่านนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกัน ด่าน challenge ที่ 1 นะครับ แนะนำที่เลเวล 50 เป็นด่านกลางแจ้ง ข้อมูลศัตรูก็จะเป็นพวกกระต่ายดุร้ายกับหมีดุร้ายนั่นเองนะ โดยมีบอสเป็นหมีดุร้ายเกราะฟ้านะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นเกราะเหลือง ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 115 วินาที แล้วก็มีทิปแนะนำด้วยนะครับ ให้ใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์กดขี่เพื่อเอาชนะศัตรู ในที่นี้ก็หมายถึงให้ใช้โคทามะเนี่ยทำเอฟเฟกต์สับสนใส่ศัตรูนั่นเองประมาณนั้นนะครับ ก็จริงๆแล้วสำหรับด่านนี้นะครับ เขาแค่ต้องการตัว CC เพื่อมาเติมเกจ CC ให้เต็มหลอดนั่นเองนะ จะได้ยิงศัตรูเข้าประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ต้องการคือตัว CC หนักๆสักตัวหนึ่ง
心いっぱいですよ。
หรือ ถ้าใครไม่มีหนักๆก็สามารถใช้มากกว่า 2 ตัวได้นะครับ เพราะว่าเราจะมีโคทามะมาช่วย CC ให้อยู่ แล้วที่เหลือก็จะเป็นตัว damage ไปนะครับ
急ぎましょう。
ก็มีประมาณนี้
反逆だ、隠れろ。
集中しました。
びっくりしました。
よくも
先だったんですね。
邪魔をしてくれましたね。集中します。急ぎましょう。
気をつけてください。
ですね。
閃光弾
急ぎだったんですね。
投下します。ここを少し補強しておかわりならたくさんありますよ。
よくも邪魔をしてくれましたね。
びっくりしました。
集中します。
ここです。休んでいる暇などないぞ。はい、この通り。給食部の学生おせちです。
次へ行きましょう。よくも
ドローン。
邪魔をしてくれました。
援護をお願いします。興味深い結果ですね。
集中します。それでは参りましょう。
おかわりならたくさんありますよ。
それではよくも邪魔をしてくれましたね。
やりました。
ด่าน challenge ที่ 2 แนะนำที่เลเวล 85 เป็นด่านกลางแจ้งนะครับ ศัตรูก็จะเป็นกลุ่มบริทัสนั่นเองนะที่มาตั้งแคมป์พร้อมกับซึมิเละนะครับ ตามที่เห็นเลย ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 85 วินาที ด่านนี้ก็มีทิปเล็กน้อยเช่นกันนะครับ เมื่อล้มศัตรูลงได้จะได้รับเอฟเฟกต์ที่เป็นประโยชน์ในช่วงเวลาสั้นๆ ให้รีบกำจัดศัตรูตัวถัดไปให้ได้ก่อนที่เอฟเฟกต์นั้นจะหมดเวลา ก็เป็นเหมือนบอกว่าให้รีบล้มตัวอ่อนแอก่อนนะครับ เพื่อรับ buff มา แล้วก็ให้เก็บทีละตัวไล่ไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ด่านนี้เนี่ยให้เราเน้นล้มเป็นตัวๆไป เพราะว่าเราจะได้ตัวของ debuff มาเพิ่ม damage ในการปิดศัตรูลงนั่นเองนะครับ แต่ debuff พวกนั้นเนี่ยก็เข้าฝั่งเราด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นพิเศษนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวของซูมิเระเนี่ยนอกจากจะมี debuff ที่โดน damage แรงขึ้นแล้ว จะโดน attack ลดลงด้วยนะครับทำให้แนะนำว่าซูมิเระเนี่ยเก็บเป็นตัวท้ายๆจะดีที่สุดนะ ถ้าเกิดใคร damage ไม่พอนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับด่านนี้
覚悟しろ。
先生の敵は逃れない。
うむ、どうだ？書記長の力、思い知ったか。お、ひげが。
ด่าน challenge ที่ 3 แนะนำที่เลเวล 87 เป็นด่านกลางแจ้งนะครับ ข้อมูลศัตรูก็จะเป็นเหล่าหมีดุร้าย แล้วก็กระต่ายดุร้ายนั่นเองนะ ก็มีทั้งเกราะฟ้าแล้วก็เกราะเหลืองเลยนะครับรอบนี้ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 130 วินาที ด่านนี้ก็มีทริปแนะนำด้วยเช่นกันนะครับ ทั้งหมีและกระต่ายที่ดุร้ายและแข็งแกร่งจะมาขวางทางคุณ ทำให้หมีสับสนหรือทำการสนับสนุนซูมิเระให้เอาชนะศัตรูได้ ก็จะเป็นทางเลือก 2 ทางก็คือใช้เอฟเฟกต์สับสนใส่ตัวหมีและก็กระต่ายที่แข็งแกร่ง หรือสนับสนุนซูมิเระให้แข็งแกร่งกว่าประมาณนั้นนะครับสำหรับด่านนี้ สำหรับด่านนี้นะครับใครที่ไม่มี CD สับสนอย่างโคทามะแคมป์หรือโชคุโฮมิซากิก็อาจจะยากขึ้นนิดหน่อย แต่ก็สามารถผ่านได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีโคฮารุแบบผมด้วยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าต้องไปเปิดหาตัวฮาเระแคมป์มาเพิ่ม damage ให้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าได้ใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ด่านนี้เนี่ยเน้นไปที่ buff ตัวซูมิเระเป็นหลักนะสำหรับรอบนี้ก็จะมีตัวของฮาเระแคมป์มีอาโกะ มีคินาสึออนเซ็นนะครับที่ buff Attack Speed แล้วก็อุยชุดว่ายน้ำเอามาใช้ skill พื้นฐานในการ buff weak สีเหลืองให้นั่นเอง แล้วก็มากิเนี่ยก็เอามายิงสนับสนุนพร้อมกับลดเกราะฝั่งศัตรูด้วยประมาณนั้น ข้อดีของเซรีน่าอีกอย่างคือถ้าเกิดใช้ถูกจังหวะเนี่ยซูมิเระจะวิ่งนำเราตลอดนะ แล้วก็จะวิ่งถูกจังหวะด้วยนะครับ ก็คือจะวิ่งก่อนเสมอ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น มันก็จะช่วยทำเวลาได้ไวขึ้นนั่นเองนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรอบนี้
焼き芋食べる？準備は万全ですから。お任せください。バイタル問題ありません。ご給品を受け取ってください。あとはお任せします。
私の芸術魂は止められない。
หลังจากที่เราเคลียร์ด่าน challenge ทั้ง 3 ด่านครบแล้วนะครับ ด่านพิเศษก็จะเปิดให้เราได้เล่นกันนั่นเองนะครับ โดยเลเวลแนะนำนะครับก็อยู่ที่ 87 นะ ด่านกลางแจ้งนะครับศัตรูก็จะมีซูมิเละที่เป็นเกราะฟ้าโจมตีสีเหลืองนะ แล้วก็มีศัตรูที่เป็นเกราะฟ้า และแถมดูท่าจะเยอะด้วยนะครับ มีทิปเหมือนกันด่านนี้ ทิปบอกไว้ว่าให้ติดตั้งวัตถุกำบังเพื่อสะท้อนการโจมตีของศัตรูนั่นหมายความว่าเราต้องหาตัวที่สร้างบังเกอร์ด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับด่านนี้ก็ต้องใช้ตัวของชิซุโกะนะครับที่เป็นรถเข็นนะ หรือใครมีบังเกอร์อันอื่นก็เอามาใช้ได้เช่นกันนะครับขอบังเกอร์แบบแข็งๆเลยถ้ากว้างได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่า จรวดที่ยิงไว้จากกระต่าย2ตัวด้านหลังเนี่ย ถ้าเราสะท้อนแล้วก็เข้าซูมิเละได้เนี่ยตัว buff ซูมิเละที่เป็น buff ต้านทาน damage เนี่ยหลายๆ stack เนี่ย จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆตามจรวดที่โดนไปนะครับ1นัด1 stack เท่ากับว่า ตอนนี้ในคลิปมีอยู่6 stack ต้องโดนอีก6นัดนั่นเอง ก็สะท้อนไปให้ได้ เยอะที่สุดนะครับ ส่วนตัว heal ถ้าใครมีโครุจะเล่นง่ายกว่านี้เพราะว่าเราสามารถเอาอิซุนะเนี่ยเล่นแยกกับคนอื่นได้ แล้วให้โครุเนี่ยคอยปา heal สนับสนุนไกลๆได้เช่นกันนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่มีก็เลยใช้เป็นมารีชุพระแล้วก็เล่นอิซุนะใกล้ๆกับวง heal ของมารีแทน
今お渡ししますね。
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัว support กับตัวแท้งที่เอามายื้อโซนด้านล่างนั่นเองนะในที่นี้ผมเอาซึบากิมาค้ำด้านล่างแล้วก็มีชินาสึออนเซ็นมาคอย buff Attack Speed ให้แล้วก็มี barrier ส่วนตัวทำให้สามารถยืนทนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่ตัว buff ของ ซูมิเละหมดลงก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบถ้าเกิดเราสะท้อนจรวดไม่พลาดเลย เราจะมีเวลาพอที่จะทำ damage ใส่ซูมิเละจนตายภายใน2นาทีได้นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับด่านนี้
今お渡ししますね。ありがとうございます。仕方ありませんね。問題ありません。応援してくださって頑張りますね。どうでしょうか。大丈夫でした？
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง 4 ด่านของอีเวนต์ใหม่แก๊งสมองกลชมภูเขารับฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นด่าน challenge ใหม่ที่ท้าทายทั้งผู้เล่นหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นหน้าเก่าที่ตัวละครไม่พร้อมอย่างของผมที่ขาดโคฮารุนั่นเองนะครับก็ทำให้ด่าน 3 กับด่านพิเศษเนี่ยเล่นยากมาก ส่วนของผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านของตัว CC ที่ค่อนข้างมีจำกัดนะ แล้วก็ตัว damage ที่อาจจะทำ damage ได้ไม่เยอะพอนะครับในด่านที่ 2 แล้วก็ด่านที่ 3 ที่เราต้องเน้นตัว buff เป็นพิเศษ หรือเน้นที่ตัวสับสน ซึ่งผู้เล่นหน้าใหม่อาจจะไม่พร้อมจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นด่าน challenge ถ้าใครไม่ไหวก็อย่าฝืนแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นแค่เพชรเพิ่มเติมเฉยๆนะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย หรือสมัครเป็น Membership ก็ได้นะครับ ตอนนี้มี 35 บาทกับ 80 บาทนั่นเองนะ มาเป็นชาวแว่นด้วยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย